ป้าลุง สบายดีพี่น้อง
ไปเจนเปิดอะไรได้มั้ย
สบายดีพี่น้องเลยเหรอ มื้อนี้ห้างอยู่ไส งานแต่งเอ้ยเจนให้เอ้ยเจนเป็นตากล้องให้ไปเลยทั่วงาน
โอ้ยไปเด้อ
ไปทั่วงาน
ไปไปไป
ดึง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 กินมาทอด เบิกตากล้อง
ให้สบายดีพี่น้องเนี่ย
จะได้บายดีพี่น้อง
<laughs>
มาสิขาดผูกแขนกันมา
กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวเด้อกินข้าวปุ้นเด้อ
กินข้าวทั้งข้าวปุ้น มันย่ามันลอย
หยังเด้อ
เออเด้อ
พี่ให้ท่านเนี่ย เอ้ย กินนะแม่แม่คือบ่กิน
ข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง แกงไก่ ตำมะฮุ่งข้าวปุ้น
มาดูแม่ก็นั่งกินดิ
ยัง มันบ่ยากไว้อันนี้ตาม เราไปดู เอาขวดเปล่ามา เอ้ยกินตัวไหนลูก กินตำห้องพุ นี่เด้นี่เด้นี่ไก่ กินข้าว
กิน
กินข้าวกินข้าว เฮ็ดอะไรกินแน่ท้อง อยากมากอันนี้ เอาหน้าตักให้ หมักผักแกงใส่หมักผัก เผ็ดบ่ลูก น้ำกินเผ็ดบ่ได้บ่
โอ้
ย่าว่าบ่ได้เผ็ดนะ
นั่นนั่นแล้ว ข้าวใจ เขามายังมาพี่เนี่ยก็เคยตกไปดิ ว่าเฮ้ย ยับเข้ามาก็มาจอดยับเข้ามา ทำนี่กินนะ พูดอันนี้ได้นี่
ตำหุ้งบ้านเฮา นี่แค่ตับโผล่มา
ร้านที่มันเผ็ด
บ่เผ็ดเนาะ
มันเอื้อจับเผ็ดขึ้นบ้าน
เป็นห้อนท้อง
ติ้มต่ำบ้าน
เต็มแห้ง
มันหนักเพชร งานลงไปมันบ่เจ็บท้อง กินไปยังกระโดด แต่เนี่ยก็ ตำโหเรื่องโห ตำโห ก็กับพี่ปากค่ะ เนื้อเนื้อนี่ ได้อยู่
ยังจีจี้เราทำไมพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวปุ้น
เออพี่น้องอีเลย
พี่น้อง
หน่อยๆหิวจัดบานจัดกัน
กินกับน้ำปลาบ่
ใส่น้ำปลาเอ้า <laughs> เจมเนี่ยบ่
ไม่ใส่หาย
แม่เว้ย
เข้มบ่
เจมติเลย ไม่ได้เจมนะ
ไปอยู่น้ำเฮาบอก ไปอยู่บงงูบงควายอยู่น้ำเฮา
มันสีดำสิ โอ้ยให้เจ้าเช้าไปถ่ายคลิปให้ก็ฮอบ่จบคลิปพี่น้องเลย กลับขึ้นมาเอ้า <laughs> จีนมีตาขี้เดีย
ได้จมหาผู้สาวบ่
ถ่ายอยู่เช้า
ระวังเมื่อละจะทิ้งบีบคอเด้อมึงเคยอยู่รถ
ปะจีนคอแดงใช่เนาะจิ ปะจีนเอาน้ำให้เนี่ย
บ่มี
เข้มนี่ว่า
ผูบ้านน้ำไอ้ดวงผูไป ไปกินไปเสริมกัน เออปลาลุงกินทำไมล่ะ มาไปมาละเข้ม
มิน ปัตนา พอดิ บ่กินฮอดพ่อกับแม่บ่
กินฮอด มันไกล
อยู่ใส่บ่กติมา
ผัก โดนเห็นไป ผักตรงเห็นไปพวกเคยไปบ่ ไกลเลย
นั่นไหนบัวค
โดย
ตอนบ้าน
เฮ้ยนี่เมียเธอ
ไปตามน้องสลาไปเอาขับปุ้น
มันหัวมันได้ มาบอกมาเดี๋ยวเอาขวดนี่ไป
จับแต่แม่แล้วโยบ่คัง บ่จับจักเทื่อ โอ้ย
กันใหญ่บ่
เจ้าจักจับแต่นี่สิกินหมดบ่
กินน้ำพออยู่
บ่
ข้าวเย็นฮะ
ใส่น้ำข้าวปุ้นพี่บ่
เอาพามาตีเลยนะ
คนหาหยังเดี๋ยวนี้
เอากระดูกไปเห็น
<laughs> มักกระดูกอีก
ได้อยู่บ่
มันกินไก่
ได้อยู่
ตีนไก่ก็มี
คือว่าเขาจะตักมาเข็มขุ่นใช่ไหม
เข้มข้นในใช้มันก็ส่ำนี้แหละ มันก็กลิ่นหอมอยู่ แต่ว่าช่วงนี้งดกินข้าวปุ้น
ไอ้บ่
โอ้ ผมไปเอาน้ำป้าพู้นเร็ว ป้าสิเอาให้ป้าสิเอาให้ก็แม่ติงแม่ติงอยู่
ปลา
โอ้สิกินหมดบ่บัดนี้ นอนน้ำยาแต่ว่ามื้อแลงน่ะ
ฮะ
ร้อย ร้อยนอนน้ำยาแต่ว่ามื้อแลงน่ะ
น้ำปลาเค็ม
โอ้บ่เว้านำเลย นอนน้ำยาเนาะ นี่นอนในเฮือนไอ้เจนนี่
มันบ่มีอย่างเนาะมันยังมาแปลง
ไส
แต่ว่ามันบ่นัวปลาแดกเขาละ คือกินปลาแดกเนาะ
นัวมันนัวมันแซ่บแล้วยังสิบ่นัวให้ได้
นั่งอะไรวะ ตกเด้ โตที่เป็นหนังตู้ ตัวใหญ่
ก็ไปจับมันแล้วแหล้ว
ไอเสียงจะพูดมันอยากติดกันเนาะ
ส่ำนี้แหล้วมันยังแซ่บ
มันหัน
เออมันหันกับปุ่นน่ะ
เจน้ำงานมาเขียนมันเป็นเสียงน้อยๆเนาะ
แต่ละงานมันสิบ่คือกันเด้
เอาเมียเขาเนี่ยเอาเมีย
บ่แม่นไห้เด้
ฮะ อะไรจ้ะ อะ
เอาทางใดเอาทางใด เอาทางใดมา เออพวกเก้าพวก บ้านไอ้เคนแหละ ที่ลูกหลานไทยบ้านเฮาทางบ้านเฮาทางบ้านคุณนี่แหละ
นี่เนี่ยมาบ่เห็นครับ
50,000
แซ่บอยู่ลอย ลอย
ข้างห้า
จักแซ่บบ่แซ่บแล้วเนาะเบิ่นซองเลย
แสนปลาย
ข้าวก็กินก่อนหมู่
เนาะว่าแสนปลายนี่แหละ
ข้าวปุ้นก็ซองดาบกินแล้วนุ้ย โอ้ตามไป นักเลง เอาคือว่าสิจอดคือไป ผิดงานบ่
ส่งเคยที่
เออไปชมเคยจอด
จอยคนลงบ่
ได้ลงผู้หนึง
จะได้ยังมาได้ไผ่มานำบ่ ไอ้ ตังเลย เห็นบ่น้อง เห็นบ่น้องใช่น้องนะ
มีแต่ญาติพี่น้องพี่น้องเอ้ยมาซอยเหลือกัน
นี่ดิ
เต็มที่เลย
มันขาดเออมันขาดรถไฟแหละ
ลูกไอ้จีบ่ลูก
มันลง
มื้อนี้มื้อเตรียมงานเนาะเตรียมงาน ผูกแขน
มันมาแล้วบ่
มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อ
9 โมง
แต่งเนาะมื้อ อันนี้อยู่ที่เฮามานี่อยู่เฮือนเจ้าสาวเนาะเจ้าบ่าวเพิ่นอยู่บ้านนายุง บ่ บ้านนายุงเนาะเจ้าบ่าว อันนี้เจ้าสาวเจ้าสาวอยู่บ้านห้วยปัง
โมง3 โมง
ล่าเลยพี่น้องเนาะคอยเบิ่งไปเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมินนี่ สบายดี
ไปสิไป